เอ่อสวัสดีคลาส อ๋อไม่ได้ ถ่ายนานเลย นะ นานมาทีโอ๊กเจอเกมยูกิ นั่นเองนะฮะ เอ่อ เนื่องจากว่ามัน มีการเปลี่ยนแปลงเกมไปมากมายฮะ แล้วก็จะ เออถ้า ให้บอทเนี่ยเล่น deck ไร้หลอดนั่นเองคือผมเนี่ยจะเล่นการ์ดใหม่ มาใหม่เลยตอนนี้ นี่ เดี๋ยวชุบก่อน อ่าชนะ อ่าแล้วมันก็จะเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะฮะ คนที่เริ่มเล่นก่อนเนี่ยจะไม่ได้จั่วการ์ด นั่นเองนะ แล้วก็ เวท field เนี่ย ต่างคนต่างใช้นั่นเอง ผมมีเวท field ผมอีกฝ่ายก็สามารถใช้เวท field ได้เหมือนกัน คือไม่ทับแล้ว นี่กลับไป Pendulum นั่นเอง ข้างบนจะเป็น monster ข้างล่างจะเป็นการเวทมนต์เดี๋ยวใช้สองฝั่งนี้นั่นเองนะฮะ เป็นไงเลยครับ เกมมันหน่วงๆผมว่าคือผมกลางเองอะ <laughs> ต้องเถอะนะ เอาละรอเธอผมเอง เอ่อ แบบนั้นมัน อ่ามามา เซตการ์ดเซตก่อนเลยให้ใช้ Pendulum ครับ Pendulum ทำงาน ผมจะทำงาน ตอนนี้เนี่ย อันเชิญลงไป ดีดีอาร์ อาร์อาร์อาร์สแลนมั้งหรือเปล่า อุ๊ยโอ้โห มันมองเลยนะ บอทนี่ก็โหดเหมือนกันนะ จริงๆบางทีผมก็แบบนี่อ่ะเอาละใช้เอฟเฟกต์ นี่มันจะเมื่อทำลายเนี่ย มันจะเข้า Extra Deck นั่นเอง แล้วจะเป็นการ์ด Extra Deck ที่หน้าขึ้นเลยฮะ แนะนำให้เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมี Pendulum Scale ถึงแปดเจียว ไปดูว่า Pendulum Scale มัน ใช้ทำอะไรได้บ้าง ให้ให้ผมอธิบายก็งงเปล่าๆนะ เออ ช่างมันเถอะ มีการ์ดหมอบใบเดียว ฝ่ายเชิญมา Exit แน่นอน Exit นั่นไง Exit แล้ว ใช้งาน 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 เยี่ย เด้งกลับเข้าเด็กไป จริงๆนี่มันจะเด้งขึ้นมือ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นมือไม่ได้ มันต้องเข้า Extra Deck เราจะบอกทำไมเนี่ย ใช่ไหมจะบอกทำไม อ่า อ่า ใช้ Pendulum Scale ก่อน ใช้ Pendulum Scale จริงต้องมีอีกตัวนะ มันถึงจะใช้ อัญเชิญพวกเลเวลสูงๆได้เอง อัญเชิญลงไป โจมตี เห็นมีเลขสีเหลืองนี่ก็คือเป็น monster ประเภท tuner เอง โอ้ย ตามออกนอกเกมไปเป็นตัวที่สองฮะ จบ turn อืม ถ้าชนะ bot ได้จะดีใจไหม จะดีใจว่าบางทีมันก็เล่นโหดอะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวไว้ลองดิพี่เอาเพิ่งเล่น ชุบมาแน่เลยฝึกตัวนี้คือทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบแล้วเลือกหนึ่งตัวลงมาบนสนาม แล้วจะทำการโจมตี โจมตีแล้วอ่าเออ เออ อืม สองพันแปด สองพันสอง เป็นผม ผมต้อง up skill การจั่วเทพเอง การจั่วเทพผมเนี่ย มันก็ ไม่มากกว่านั่นไงมาละ คิดว่าผมจะยื้อได้กี่ turn นี่ใช้งาน ขอยื้อสักสอง turn เอา เอา Pendulum ตัวนี้ นี่ นี่ จริงๆจะเอาไอ้ตัวแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าจบ turn แล้วเราสามารถตัวนี้ขึ้นมือได้ แต่ว่า ถ้าเรายื้อนานเนี่ย เราเป็นคนเสีย life point ไปซะเองนะฮะ ก็เอาตัวนี้ดีกว่า ใช้ลงไป ทำให้ monster มัน เอ่อ มันล้นมือเองนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ล้นมือดิ คือให้มัน เออ มันมีตัวโจมตีแค่ตัวเดียวประมาณนี้ ถ้าเราไปเสร็จตั้งรับ เออ จะพูดทำไม ปล่อยไปเถอะ บ้าบอ นะครับบอทก็โหดเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดา เบียร์จะไม่ทนนั่นเองนะฮะ battle phase แล้ว เอื้อ เอื้อ ทิ้งเดี๋ยวพวกโอ้ยลงไปฮะ draw เธองงฉัน draw อ้าว ได้ตัวนั่นแล้ว ได้ตัวนั้นแล้ว อัญเชิญ ครับ ใช้งาน skill เอ้ย ไม่ใช่ skill effect ใส่ติด vanguard นี่ไง จะเพิ่มพลัง สามร้อย point ใช่ไหม เอ้ย สองร้อย point อ้าว ไม่เพิ่มวะ อ้าว monster อ๋อ ถ้าทิ้งแล้วมันมี ไลท์หลอดจะเพิ่มว้ายแตกนั่นเองนะ ว้ายแตก ไปไปไม่เป็นไรหรอก เงิบฮะเงิบ จบ turn ฮะ ชิ ชะเชะเอะ <coughs> ยังทิ้งอีกเหรอ ชีวิต turn เดียวครับการ์ดนี้จะขึ้นมือละ อืมโจมตีบุกทะลวงนะ ยื้อเอาละ turn หน้าครับผมจะได้บุกของจริงแล้ว เออ เอือไรก็มันให้เองอ่ะโอ้ย เหนื่อยใจจริง เอาละฮะตาของผม draw บล็อกซ้อนกลับมาฮะเป็นบอกสเกลตัวเทมาแล้วขึ้นมือแล้ว ผมจะพลิกแพลงสถานการณ์นี้เองนะฮะ เอาละ ยี่ โหลดนานนะ จริงๆเครื่องเครื่องกากอะไรเงี้ย ไม่ซื้อใหม่เลย ตังค์ไม่ไม่มีอ่ะเออ ฟึบชิ้นงานการเชิญบนมือได้หมดเลยเห็นไหม ที่มีเลเวล ไม่ต่ำกว่าแปดไม่เกินหนึ่งมั้งน่าจะประมาณเนี่ยเพราะว่านี่ pendulum scale หนึ่ง pendulum scale แปดก็คือไม่เกินแปดและไม่เกินหนึ่งหรือเปล่านี่ น่าจะใช่นะ อ่ะนี่หนึ่งสองสามเชิญได้หมดเลย ฮึบนี่ นี่อ่าตัวนี้โหดกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรให้ดู ฮึบ ไม่แน่ผมว่าจะปิดฉากเธอนี้เลยก็ได้นะ ดูว่า เจ้าโจเจ้าตัวนี้เมื่อโจมตีเหมือนพลังจะเพิ่มขึ้นสองเท่าหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่อ่ะ เอิ่ม นี่ ผิดพลาดนะฮะ ฮึบ แล้วใช้งาน skill เอ้ยเอฟเฟกต์ เก้าร้อยเอิ่ม อือหือ เซตการ์ด ชึบ จบ turn เกรด ไทรลอด เข้ามาทำไมตัวนั้น อ๋อ มือมีใบเดียว อืม ชิปแล้ว โอ้ยดีไม่เอาตัวนี้ไป สองพันหนึ่ง ใช้งาน Magic Cylinder จบ ชนะแล้วครับ จริงๆ เจ้าตัวนี้ก็คือถ้าถอดวัตถุดิบสองใบ จะเอา monster ที่ฝ่ายเชิญแบบพิเศษเนี่ย มาเป็นวัตถุดิบให้ตัวมันเอง แล้วถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายเนี่ย มันจะไอ้นี่แหละ ถอดวัตถุดิบหนึ่งใบ ยกเลิกการทำลายได้ก็คือถ้าโจมตีเนี่ยมันถอดหนึ่งตัวก็คือไม่ทำลาย มันตัวมันจะไม่ถูกทำลายแต่จะร้ายเหมือนเดิม นะฮะ ยังไงผมก็ชนะนั่นเองโจมตี หรือเปล่า แปะ เออ ไม่ชนะอะ เนี่ยบ้ามันถอด มันเราแค่ อ๋อ อ๋อ ยกมือ เออ ผมมึนเองอะ ช่างเถอะ ช่างมันเถอะ มันทำลาย ชิบหายเลี้ยว เอ้ยแต่มันก็ตีผมไม่ได้นี่วะ โอ้ ตั้งรับ ตั้งรับดิ ตั้งรับ ตั้งรับ ผมว่ามันตั้งรับแน่เลย นั่นแหละ เออ มันต้องตั้งรับอยู่แล้วดิ โห ดูแม่ง เทิร์นเดียวแม่งมีสี่ตัว มันจะสุดยอดกันไปละ นั่นฝั่งเราก็มี อ้าว ผมชนะแล้วจริงๆอันเนี้ย อ๋อ ทำไมมันใช้งานได้ อ๋อ บ้าว่า มันเชิญพิเศษบนมือที่เลเวลไม่เกินแปด ไม่ต่ำกว่าหนึ่ง น่าจะอย่างนี้มั้ง อ่ะ นี่ก็ไม่เกินแปด ไม่ต่ำกว่าหนึ่ง ก็ Special Summon นี่ใส่มาตัวนี้ตัวนี้โหด จะโหดก็โหด มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยฮะ อย่างอีกฝ่าย Life Point เหลือแค่สองร้อย ครับ ใช้งาน ฮึบ มันจะทำลาย monster ที่มี พลังโจมตีตั้งต้นเนี่ย น้อยกว่ามันเท่ากับนั่นเอง ว่าทำลายตัวนี้ อีกฝ่ายก็จะเสีย life point ไป หนึ่งพัน เอง ทีนี้ผมชัยชนะก็เป็นของผมแล้วนั่นเองอะ <laughs> อืม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ